ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับ 3 ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2539 โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา 2540 เป็นปีแรก สถานที่ตั้งโรงเรียน ตั้งอยู่เลขที่ 130 หมู่ 1 ถนนลิ้นช้างเขาปูน ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ในเนื้อที่จำนวน 11 ไร่ รับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษาประเภทอยู่ประจำ ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาคือการพัฒนาชีวิตและสังคม วิสัยทัศน์ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของแต่ละประเภทความพิการ สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามเกณฑ์ระดับ 3 ดาว โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับ 3 ดาว ทางโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี มีการประชุม วางแผนร่วมกัน เพื่อชี้แนวทางการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ให้ทุกห้องเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดทำโครงงานคุณธรรม ห้องละ 1 เรื่อง พร้อมนำเสนอโครงงานของตนเอง และมีการอบรมนักเรียนร่วมกัน ตามแนวทางโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 2. รายงานผลการจัดกิจกรรม การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เอกสารประกอบระดับ 3 ดาว 3. โรงเรียนมีการดำเนินการยกระดับ โดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาว ครบทุกข้อ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินการยกระดับ โดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวเรียบร้อยแล้ว 4. โรงเรียนมีนวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี ที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี 1. โครงการสายน้ำแห่งความดี คือกิจกรรมนาทีคุณธรรม และกิจกรรมถักทอใยรัก 2. โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ คือกิจกรรมบริหารจิต เจริญปัญญา และกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา 3. โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย คือกิจกรรมเด็กดีศรีโสตการ 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารหนังสือ และอื่นๆ 1. ผ่านทางเว็บไซต์ เพจโรงเรียน 2. การประชุมผู้ปกครองนักเรียน 7. โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมการสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 45 จังหวัดกาญจนบุรี กับโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อให้การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 8. โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ได้แก่ การจัดกิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญา เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนมีจิตใจที่ผ่องใส มีสติสัมปชัญญะ พร้อมที่จะรับความรู้และประสบการณ์ที่ดี และส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เป็นผู้นำด้านคุณธรรมในการจัดกิจกรรมต่างๆ 9. โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ 10. นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมกำหนดกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ และกำหนดตามคุณธรรม อัตลักษณ์ พร้อมกันทั้งโรงเรียน คณะครู ร่วมกันเป็นวิทยากร ในการจัดกิจกรรม 11. นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ 1. นางสาวพัชราภาเรืองพยุงศักดิ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ตัวแทนประเทศไทย ในการแข่งขันกีฬากีฬา Special Olympic World Summer Games 2023 ณ กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี 2. นายธีรศักดิ์จันทร์ภูมิ ได้รับรางวัลเด็กดีศรีโสตการ 3. นายพงศธรเพชรมณีแสงเงิน ได้รับรางวัลเด็กดีศรีโสตการ 12. ครูมีผลงาน และนำผลงานจัดกิจกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จ ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครูได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติเป็นคุรุชนคนคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นที่ยอมรับ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียน เพื่อสร้างโอกาสในการพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นางสาวนุจรีมณีชัย ครูโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับรางวัล คนดีศรีการศึกษา ประจำปี 2565 จังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตน ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีคุณธรรม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานที่รับผิดชอบ เป็นแบบอย่างการประพฤติตนตามศาสตร์พระราชา 13. ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เข้าร่วมอบรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อดำเนินงาน กิจกรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ หน่วยงานที่จัด โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี และศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี 14. โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน ตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม 15 กลุ่ม ชุมชน ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน ทางโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี มีการจัดตั้งกลุ่มชุมนุม เพื่อสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักเรียน 16 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนมีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการตามตัวชี้วัด พบว่าผู้บริหาร ครู ตระหนัก และปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการ ปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่สำเร็จลุล่วงอย่างดี เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน ชุมชน และสังคม เป็นแบบอย่างที่ดี และนักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวก ตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด